ล้วงลึกหัวใจฮีโร่โอลิมปิก เปิดตัวหนุ่มๆที่ทำน้องเทนนิสกรี๊ดหนักมาก เผยสถานะหัวใจฮีโร่โสดหรือไม่ กลับมาถึงเมืองไทยแล้วเรียบร้อยสำหรับน้องเทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ จอมเตะสาวไทย ที่สามารถคว้าเหรียญทองโอลิมปิกคนล่าสุด และเป็นประวัติศาสตร์ของไทย พร้อมทั้งโค้ชเชยองซอก และจูเนียร์รามณรงค์และทีมงานคนอื่นๆ ที่ได้นำความสุขกลับมาให้คนไทย นอกจากนี้น้องเทนนิสยังได้ก้มลงกราบเท้าคุณพ่อสิริชัย วงศ์พัฒนกิจทันทีที่ได้เจอหน้ากัน สร้างความประทับใจเป็นอย่างมาก และนอกจากนี้คุณพ่อของน้องเทนนิสก็ยังได้ชูเหรียญทองของลูกสาวขึ้นมาโชว์ ก่อนที่จะสวมเหรียญทองที่คอน้องเทนนิสอีกครั้ง นับเป็นภาพที่ชาวไทยรู้สึกอบอุ่นอย่างมาก ส่วนเกี่ยวกับเรื่องของหนุ่มๆที่หลายคนอาจจะอยากทราบว่าหัวใจของน้องเทนนิสมีคนจับจองหรือยัง ตอนนี้น้องเทนนิสมีแฟนไหม น้องเทนนิสชอบใครเป็นพิเศษหรือเปล่า ซึ่งวันนี้ทางทีมงานได้ค้นหาคำตอบดังกล่าวมาให้แล้วครับ ทราบว่าน้องเทนนิสชื่นชอบนักแสดงหนุ่มอยู่2คนดังนี้ คนแรกซันนี่ สุวรรณเมธานนท์นักแสดงไทยที่มีเชื้อสายไทยสิงคโปร์และฝรั่งเศส แจ้งเกิดจากผลงานภาพยนตร์เรื่องเพื่อนสนิท ซึ่งตอนที่น้องเทนนิสคว้าเหรียญทองซีเกมได้ซันนี่ก็ได้ส่งคลิปแสดงความยินดีไปให้ และน้องเทนนิสก็ได้นำคลิปดังกล่าวไปโพสต์ในอินสตาแกรมอีกด้วย ส่วนคนที่2คือน้องสกายวงละวีนทีธรนักแสดงสังกัดนาดาวบางกอกที่แจ้งเกิดเต็มๆกับซีรีส์เรื่องฮอร์โมนวัยว้าวุ่นซีซั่น3และบทบาทของหมอฉลามในซีรีส์ My Ambulance รักฉุดใจนายฉุกเฉิน ซึ่งน้องสกายก็เคยส่งคลิปแสดงความยินดีให้กับพี่เทนนิสด้วยเช่นกันทำให้พี่เทนนิสปลื้มใจมากจนนำคลิปดังกล่าวไปโพสต์ลงใน IG เช่นกัน แต่สำหรับเรื่องของหัวใจน้องเทนนิสนั้นเธอบอกเต็มปากว่าตอนนี้ยังไม่ได้คิดเรื่องความรักเลย ตนอยากจะทำหน้าที่ต่างๆให้ดีและครบถ้วนเสียก่อน ทั้งการกีฬาและงานรับราชการ เนื่องจากน้องเทนนิสมียศเป็นถึงเรืออากาศตรีหญิง พาณิภัควงศ์พัฒนกิจ ซึ่งต้องจับตาดูกันต่อไปว่าน้องเทนนิสจะประกาศเปิดตัวแฟนเมื่อไหร่ และหนุ่มคนใดจะได้เป็นผู้โชคดี ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวส์ครับและเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ